ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เป็นแลงของวันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 นะคะท่านผู้ชมคะ แอดกำลังเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดจะสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาแต่ละสำนักให้ท่านผู้ชมได้ชมนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีสำนักใดแน่ สำนักใดเพิ่นเน้นตัวใดเนาะค่ะเนาะ ซึ่งท่านผู้ชมก็สิได้นำตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักไปเฮ็ดการบ้าน ไปเป็นแนวทางอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาสำหรับมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็จะมีสำนักต่างๆ ที่แอดได้ลงไปหลายแล้วนะคะ กับสำนักที่ยังบ่ทันได้ลงก็คือสำนักของพ่อเจริญศิลป์เนาะค่ะเนาะ พ่ออำเภอเจริญศิลป์เดี๋ยวแอดจะลงพร้อมกับสรุปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็มีของอาจารย์สมยศก็สิลงพร้อมกับสรุปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับแลงนี้แอดคิดว่าไทเฮาหลายคนน่าจะมีเฮนะคะ สำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ สำหรับน้อยนะบ่เว้าถึง เพราะว่าจังใดก็มีเฮอยู่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะท่านผู้ชมหลายท่านหลายคนนะคะ ที่ถ้าที่คอยฮานอยนะคะ ในช่อง YouTube ของเจ๊นางนำโชคนะคะ แอดต้องขอโทษนะคะ เพราะวันจันทร์เป็นวันที่แอดมีภารกิจหลายเนาะค่ะเนาะ แอดก็เลยบ่ได้ลง แต่ว่าแอดก็ลงในกลุ่มไลน์ให้ เพราะฉะนั้นหลายท่านหลายคนก็ให้สำรองไว้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้ไปลงในกลุ่มไลน์ไว้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าแอดติดภารกิจมื้อวันจันทร์จังซี้ ท่านผู้ชมก็ไปชมในหั้นเลยนะคะ จัดในหั้นเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ แอดก็ขอแจ้งท่านผู้ชมไว้ตามนี้นะคะ สำหรับเบอร์โทรแอดเฮ็ดจังใด ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ แอดไลน์มาที่ 0832496541 เลยนะคะท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวแอดจะรับแอดไลน์และแอดจะบอกรายละเอียดอีกเทื่อหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันเลยว่าตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาแต่ละสำนัก มีสำนักใดเนี่ย แอดจะสรุปให้เบิ่งพร้อมๆ กันเนาะค่ะเนาะ ไปชมเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานำกันเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางสำนักแรกนะคะ เป็นสำนักของอาจารย์ปู่สกลนครนะคะ วิ่งรูดที่ 8 นะคะ มี 58 38 98 82 78 เลข 3 ตัวมี 258 แล้วก็ 538 นะคะ จ้ะ แอดจะไปเร็วๆ นะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไป ต่อไปลาวพัฒนาของแม่เพชรร้อยล้านนะคะ แม่เพชรร้อยล้านมี 58 46 08 56 68 22 นะคะ เลขสาม เอ้ย สี่ตัวของเพิ่นมี 2352 3452 นะคะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นบอกว่าสูตรเก่านะวิ่งรูด 8 กับ 6 สูตรใหม่วิ่งรูด 5 ตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ เลขสามตัวมี 452 452 แล้วก็ 234 แล้วก็ 352 โอ้ย ขออภัยกับท่านผู้ชมค่ะ 452 34 352 23 นะคะ อันนี้คือของแม่เพชรร้อยล้านเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปของอาจารย์สมยศ ของอาจารย์สมยศจะลืมว่าเที่ยวที่แล้วเข้าล่างตรงๆ นะคะท่านผู้ชมค่ะ เที่ยวนี้วิ่งรูด 1 กับ 7 นะคะ หลัก 1 มี 6 1 2 1 2 1 3 1 4 1 5 นะคะ หลัก 7 มี 6 7 1 7 1 7 6 7 8 7 9 นะคะ จะแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจจะเร็วๆ ไปนิดนึงนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ อันนี้ของอาจารย์สมยศนะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้วนะเข้า 23 ตรงๆ นะคะ ต่อไปของลุงหมานค่ะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของลุงหมานนะคะ เลขในตารางของเพิ่นมี 3 มี 4 มี 5 มี 9 วิ่งรูดที่ 3 4 5 นะคะ เลขสามตัวมี 4 3 5 3 5 3 9 4 5 4 9 นะคะ มีแค่นี้เองนะคะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาคักๆ เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เป็นตัวเลขที่บ่เปลืองงบหลายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขบ่หลายตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาตามนี้นะคะ จัดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ จัดตามความเหมาะสมเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปค่ะ แคปหน้าจอเลยนะคะ ต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์เจริญศิลป์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์เจริญศิลป์ เพิ่นบอกว่าบนเน้น 4 มี 6 4 7 4 8 4 9 4 ล่างเน้น 5 6 5 7 5 8 5 9 5 หลักหน่วยบนล่างมี 4 กับ 5 นะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้วหลักหน่วยกับเข้า 5 นะคะ สามตัวมี 504 แล้วก็ 514 นะคะ ต่อไปค่ะ แคปหน้าจอเลยก็ได้ค่ะ ต่อไปลาวพัฒนาของลุงส่งนะคะ ลาวพัฒนาของลุงส่งนะคะ วิ่งที่ 3 รอง 4 นะคะ เลขชุดสี่ตัวมาแปลกๆ นะคะ เที่ยวนี้ มีเลขชุดสี่ตัวมี 39 37 21 34 63 39 72 34 เด่นชุด 2 ตัวเด่นนะคะ คือมี 34 37 33 39 ตัวรอง 43 46 47 49 นะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ อันนี้คือของลุงทรงงวดที่แล้วกับเขานะคะ ต่อไปของพ่อพรมนะคะ พ่อพรมวิ่งรูดที่ 0 1 2 เน้นที่ 2 นะคะ เลขจับคู่มี 05 06 07 15 25 17 แล้วก็ 27 นะคะเนาะ ตัวที่เพิ่นเน้นก็คือ 25 27 นะคะแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ต่อไปตำราวของหนุ่มโชคนะคะ หนุ่มโชคคือสูตรซอกขอบจักรวาลของเพิ่นนะคะ ตัวเลขวิ่งรูดของเพิ่นมี 8 มี 5 มี 6 นะคะ รูดที่ 8 เน้นที่ 8 นะคะ ตัวเลขจับคู่มี 59 57 60 19 71 86 82 20 เลข 3 ตัวมี 856 859 259 170 หนุ่มโชคบอกว่ารวยๆ ปังๆ นะคะ ท่านผู้ชมก็พิจารณาตามนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางของแต่ละสำนักนะคะ แอดก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านทุกคน ว่าสิเป็นหนุ่มโชค ลุงหมาน อาจารย์สมยศ ลุงทรง พ่อเจริญศิลป์ แม่เพชรร้อยล้าน พ่อพรม อาจารย์ปู่สกลนครนะคะ ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้แอดได้แบ่งปันท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนได้นำไปเป็นแนวทางนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ อาจารย์คะ ขอบพระคุณสำหรับทุกท่านทุกคนที่ติดตามและกะสนับสนุนแอดมาตลอดเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาแต่ละสำนัก ขอให้ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขนี้ไปสรุปไปเป็นแนวทางต่อไป 2 ทุ่มครึ่ง หลัง 2 ทุ่มครึ่งเจอกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ